แม่ลูกคู่หนึ่งถูกไล่ออกจากบ้านอย่างไร้ความปราณี แต่ใครจะรู้ว่าแม่คนนี้คือภรรยาที่แท้จริงของมหาเศรษฐีพันล้าน ความลับที่ถูกซ่อนไว้มานานกำลังจะถูกเปิดเผย ใครอยู่เบื้องหลังแผนร้ายนี้ และอะไรคือสิ่งที่ไม่มีใครในบ้านกล้าพูดถึง เมื่อความยุติธรรมกำลังจะกลับมา เตรียมพบกับเรื่องราวสุดสะเทือนใจที่คุณไม่มีวันลืม แม่ลูกสองคนเดินอย่างช้าๆออกจากคฤหาสน์หลังใหญ่ สายตาของคนรับใช้เต็มไปด้วยความเหยียดหยาม ฝนเริ่มโปรยปรายกลิ่นดินเปียกชวนให้อึดอัด เด็กหญิงตัวน้อยสะอื้นเบาๆขณะที่มือยังจับแน่นที่ชายกระโปรงของแม่ เสียงประตูเหล็กปิดดัง ปัง เหมือนตัดขาดทุกอย่าง หญิงสาวชื่อ มีนา หันกลับมามองบ้านที่เธอเคยอยู่ ภาพความทรงจำในห้องอาหารหรูยังคงชัดเจนในหัว กลิ่นหอมของซุปเหล้าไวน์ราคาแพงและเสียงหัวเราะของแขก วันนี้ทุกอย่างกลายเป็นความเงียบและความเย็นเฉียบ เธอก็มองลูกที่ตัวเปียกโชกน้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต้นแรงเจ็บแน่นอก ไม่ใช่เพราะความจน แต่เพราะความลับที่เธอแบกรับมานาน มีนาไม่ได้เป็นแค่แม่บ้านธรรมดา เธอคือภรรยาที่แท้จริงของเศรษฐีพันล้าน และเด็กหญิงที่โดนผลักไสคือทายาทคนเดียวของตระกูล ในค่ำคืนหนึ่งเมื่อห้าปีก่อน ขณะที่งานเลี้ยงหรูหราจัดขึ้นในคฤหาสน์ มีนาถูกเรียกเข้าไปในห้องส่วนตัวของสามี กลิ่นน้ำหอมของเขายังคงชัด เขาจับมือเธอไว้แน่นสายตาจริงจังและแฝงด้วยความกลัว หากเกิดอะไรขึ้นฉันฝากลูกไว้กับเธอ เขากระซิบ คืนนั้นเองเขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งมีนาและลูกไว้ในความวุ่นวายของบ้านตระกูล ญาติญาติของเขาเริ่มสงสัยและปฏิเสธการมีอยู่ของเธอ ทุกคนกล่าวหาว่าเธอเป็นแค่หญิงรับใช้ เอกสารสมรสและหลักฐานทั้งหมดหายไป จนเมื่อไม่กี่วันก่อน มีนาพบกุญแจล็อกเกอร์ในเสื้อสูทเก่า หัวใจเต้นแรงมือสั่นเมื่อไขกุญแจ ภายในกล่องเหล็กมีแฟ้มเอกสารเก่าๆและแผ่นซีดีหนึ่งแผ่น เธอเปิดดูทันที ภาพในจอคอมพิวเตอร์เริ่มเล่น ภาพในจอคอมพิวเตอร์เริ่มสั่นเล็กน้อยก่อนเผยให้เห็นใบหน้าของเขา สามีของมีนานั่งอยู่ในห้องทำงานที่คุ้นตา แสงไฟสลัวสลัวส่องกระทบใบหน้าเครียดขึงของเขา ถ้าเธอเห็นวิดีโอนี้แปลว่าฉันคงไม่อยู่แล้ว เสียงของเขาสั่นเล็กน้อยขณะหยิบเอกสารบางอย่างขึ้นมา นี่คือโฉนดบ้าน นี่คือหุ้นบริษัททุกอย่างเป็นของเธอและลูกของเรา ภาพเปลี่ยนไปเป็นเอกสารสำคัญทั้งหมดพร้อมลายเซ็นรับรอง อย่าไว้ใจใครในบ้านนั้น โดยเฉพาะพี่ชายของฉัน มีนาหายใจติดขัดรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวบางเบา ในสมองของเธอเต็มไปด้วยคำถาม เหตุใดสามีจึงต้องซ่อนทุกอย่างไว้ และพี่ชายของเขาผู้ที่ไล่เธอกับลูกออกจากบ้าน กำลังวางแผนอะไรอยู่กันแน่ ภาพในวิดีโอตัดไปอีกครั้ง คราวนี้เป็นภาพลับจากกล้องวงจรปิด ในนั้นปรากฏภาพของพี่ชายสามีกำลังลอบเข้าไปในห้องทำงาน เขาค้นเอกสารอย่างเร่งรีบก่อนจะเผาอะไรบางอย่างในเตาผิง มีนาเบิกตากว้างน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนถึงพยายามปิดปากเธอ เพราะความจริงจะทำลายแผนทั้งหมดของพวกเขา มือของเธอกำเอกสารแน่น ตอนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของศักดิ์ศรี แต่เป็นการทวงคืนทุกอย่างให้ลูกของเธอ คืนต่อมาเธอกลับไปที่คฤหาสน์ ฝนยังคงตกปรอยๆท้องฟ้ามืดสนิท เธอพาลูกเดินผ่านประตูรั้วที่เคยปิดใส่หน้าเธอ คนรับใช้ตะลึงเมื่อเห็นเธอ แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยปากเมื่อเธอเดินตรงเข้าไปพร้อมถือลังเอกสารในมือ เธอผลักประตูห้องประชุมอย่างแรง ทุกคนในตระกูลนั่งเรียงกันอยู่ภายใน เสียงพูดคุยหยุดลงทันที สายตาทุกคู่จ้องมาที่เธอ พี่ชายของสามีลุกขึ้นช้าๆพร้อมรอยยิ้มเย็นชา เธอไม่มีสิทธิ์เข้ามาที่นี่อีกแล้ว มีนาไม่ตอบเธอวางแฟ้มลงบนโต๊ะไม้หนา เปิดเอกสารหน้าแรกช้าๆ เสียงกระดาษขยับเบาๆแต่ดังก้องในความเงียบ นี่คือเอกสารมรดกลายเซ็นของสามีฉันและหลักฐานทุกอย่างที่คุณเผาทิ้ง พี่ชายของสามีหน้าถอดสี เขาคว้าเอกสารขึ้นมาดูก่อนหน้าซีดเผือด คนในบ้านเริ่มกระซิบกระซาบกันเสียงเบา มีนาหยิบแผ่นซีดีขึ้นมาวางลงบนเครื่องเล่นหน้าจอ ภาพสามีของเธอปรากฏขึ้นอีกครั้ง ฉันหวังว่าเธอจะปลอดภัยมีนาและลูกของเราจะได้กลับมาครอบครองทุกอย่างที่เป็นของเธอ เสียงของเขาแผ่วเบาแต่หนักแน่น เด็กหญิงที่ยืนข้างเธอจับมือแม่แน่น สายตาใสๆมองภาพของพ่อที่ไม่เคยรู้จัก คนในบ้านเริ่มลุกขึ้นด้วยความสับสน บางคนพยายามเข้าข้างมีนา บางคนหันไปต่อว่าพี่ชายผู้เคยยิ่งใหญ่ คืนนั้นความลับทั้งหมดที่ถูกซ่อนไว้มานานถูกเปิดเผย แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังแตกตื่น มีนาได้ยินเสียงกุกกักเบาๆจากหน้าบ้าน เธอหันกลับไปมองผ่านหน้าต่างฝ้ามัวจากหยาดฝน รถหรูคันหนึ่งจอดนิ่งอยู่ตรงประตูรั้ว ชายคนหนึ่งก้าวลงมาช้าๆ ในมือเขาถือไม้เท้า แต่ใบหน้าคือใบหน้าที่มีนาไม่เคยลืม หัวใจเธอเต้นแรง ลูกสาวเธอกระตุกแขนแม่เบาๆ แม่ผู้ชายคนนั้นเหมือนในวิดีโอเลย มีนารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนชั่วขณะ ร่างที่คิดว่าไม่มีวันได้พบอีกกลับมายืนอยู่ตรงหน้าเธออีกครั้ง เสียงสายลมกระทบใบไม้ดังก้องในความเงียบของห้องโถง ไม่มีใครพูดอะไรออกมา ชายผู้นั้นเดินเข้ามาช้าๆสายตาสบตาภรรยาและลูกสาว ก่อนเอ่ยคำแรกที่ทุกคนไม่คาดคิด ผมกลับมาแล้วและผมจำได้ทุกอย่าง น้ำเสียงของเขาชัดเจนหนักแน่นแต่แฝงด้วยความเจ็บปวด ทุกสายตาในห้องประชุมหันไปที่เขา ราวกับเวลาในบ้านหยุดนิ่ง มีนายืนตะลึงดวงตาเริ่มสั่นระริก เขาเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นกายคุ้นเคยของเขาผ่านเข้าสู่จมูกเธอ กลิ่นที่เธอไม่เคยลืม ลูกสาวเบิกตากว้างน้ำตาคลอเบ้า พ่อจริงๆใช่ไหมคะ ชายคนนั้นย่อตัวลงกอดลูกแน่นในอ้อมแขน พ่อขอโทษลูกพ่อขอโทษที่หายไปนาน มีนายังยืนนิ่ง ความรู้สึกหลายอย่างตีเข้ามาในหัวใจความโกรธความรักความคิดถึง คุณคุณยังมีชีวิตอยู่จริงๆเธอพูดเบาๆเหมือนฝัน เขาพยักหน้าน้ำตาเริ่มไหลออกมา ผมโดนลอบทำร้ายและถูกเก็บไว้ในคลินิกลับแห่งหนึ่งที่ต่างประเทศ ความจำผมหายไปเกือบหมดจนเพิ่งได้ฟื้นเมื่อไม่กี่เดือนก่อน เสียงฮือฮาเริ่มดังขึ้นในห้อง พี่ชายของเขาหน้าซีดเผือดร่างแข็งทื่อเหมือนถูกสาป แล้วคุณกลับมาทำไมตอนนี้เขาถามเสียงสั่น ชายผู้นั้นหันมามองตรง สายตาแน่วแน่และเย็นเยือก ผมกลับมาเพื่อทวงทุกอย่างคืน คืนให้ภรรยาและลูกของผมที่คุณพยายามจะทำลาย เสียงในห้องเงียบลงทันที พี่ชายของเขาพยายามจะอธิบาย แต่มีนาเดินเข้ามาขวางหน้า ใบหน้าเธอสงบนิ่งแต่ดวงตาเต็มไปด้วยพลัง ทุกอย่างที่คุณทำฉันมีหลักฐานหมดแล้ว แม้คุณจะพยายามทำลายฉันแต่คุณลืมไปว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาอีกต่อไป ลูกสาวเธอจับมือแม่แน่นร่างเล็กยืดตรงอย่างกล้าหาญ เสียงของเด็กน้อยดังขึ้นในความเงียบ หนูจะไม่ยอมให้ใครแย่งบ้านของเราไปอีกแล้ว คนรับใช้ที่เคยดูถูกต่างหลบตาและเริ่มเข้าแถวอยู่ข้างหลังมีนา เธอไม่ใช่แค่ภรรยาของเศรษฐีพันล้าน เธอคือเจ้าของหัวใจของเขาและคือแม่ของทายาทตระกูล เธอคือหญิงสาวที่ลุกขึ้นต่อสู้แม้จะไม่มีอะไรเหลือ และในวินาทีนั้นเอง เสียงไซเรนตำรวจดังขึ้นนอกบ้าน รถตำรวจสามคันจอดเรียงอยู่หน้าคฤหาสน์ เจ้าหน้าที่เดินตรงเข้ามาพร้อมหมายจับ คุณอาทิตย์คุณถูกจับในข้อหาฉ้อโกงและพยายามฆ่า พี่ชายของเขาสะดุ้งถอยหลังหน้าซีดเหมือนกระดาษ มือสั่นขณะถูกใส่กุญแจมือ เขาหันมองน้องชายและมีนา ดวงตาเต็มไปด้วยความแค้น ฉันไม่แพ้แกจะไม่มีวันชนะ ชายเจ้าของคฤหาสน์ไม่พูดอะไรอีก เขาโอบไหล่ภรรยาและลูกไว้แน่น มีนามองหน้าสามีดวงตาเปียกชื้น แต่ครั้งนี้น้ำตาไม่ใช่จากความเจ็บปวด แต่จากความหวังและการเริ่มต้นใหม่ เสียงฝนข้างนอกเบาลง ท้องฟ้าเริ่มเปิด แสงอาทิตย์สาดเข้ามาทางหน้าต่าง อบอุ่นและงดงามกว่าครั้งไหนๆบ้านหลังนี้จะไม่ใช่สถานที่แห่งความเย็นชาอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความรักความจริงและการให้อภัย ชายคนนั้นหันไปมองรอบๆห้อง ทุกอย่างดูเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เฟอร์นิเจอร์หรูหราโคมไฟระย้าผ้าม่านแพงระยับ ทั้งหมดเคยเย็นชาและไร้ชีวิต แต่วันนี้กลับเต็มไปด้วยความอบอุ่น ลูกสาวของเขาวิ่งเล่นอยู่ใกล้บันไดใหญ่ เสียงหัวเราะเล็กๆดังสะท้อนผนังหินอ่อน เสียงที่เขาคิดว่าจะไม่มีวันได้ยินอีก มีนาเดินไปยืนข้างเขาเธอวางมือเบาๆบนแขนของเขา ฉันยังไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณกลับมาได้จริงๆ เขายิ้มบางๆหันไปสบตาเธอ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งผมขอบคุณที่ปกป้องลูกและทุกอย่างไว้ เธอพยักหน้าเบาๆหัวใจของเธอแม้จะถูกบีบคั้นแต่ไม่เคยอ่อนแอ ทั้งสองคนเดินออกไปที่ระเบียง อากาศสดชื่นกลิ่นดอกไม้จากสวนลอยมาแตะปลายจมูก ทิวทัศน์เบื้องหน้าคือสวนที่เขาเคยวางแผนจะสร้างบ้านต้นไม้ให้ลูก ความทรงจำเก่าๆหวนกลับมา เขาหันไปมองลูกที่กำลังยิ้มให้เขา พ่อจะสร้างบ้านต้นไม้ให้หนูเหมือนที่เคยสัญญานะ เด็กหญิงยิ้มกว้างตาวาวด้วยความดีใจ จริงเหรอคะหนูรอมาตลอดเลย เสียงหัวเราะของทั้งพ่อและลูกดังก้อง แต่ในใจของมีนาเธอรู้ดีว่าเรื่องราวนี้ยังไม่จบ ยังมีการตรวจสอบทรัพย์สินที่ถูกโอนผิดกฎหมาย ยังมีขบวนการคนในบ้านที่ร่วมมือกับพี่ชายของสามี และยังมีความจริงอีกมากที่ถูกซ่อนไว้ในเงามืดของคฤหาสน์ เธอกำแฟ้มเอกสารแน่นขึ้นอีกครั้ง เพราะถึงแม้ความรักจะกลับมา แต่ศึกที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้น และเธอจะไม่มีวันยอมแพ้ เพื่อลูกเพื่อความยุติธรรม และเพื่อศักดิ์ศรีที่ไม่มีใครพรากไปจากเธอได้อีกแล้ว คืนวันนั้นท่านคฤหาสน์ยังคงเงียบงัน แต่อยู่ภายในใจของมีนากลับเต็มไปด้วยเสียงคำถาม เธอนั่งอยู่หน้ากระจกในห้องนอนเก่าที่เคยถูกยึด ภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกทำให้เธอแทบไม่เชื่อสายตา หญิงสาวที่ผ่านการต่อสู้มายาวนาน แววตาของเธอไม่ใช่ผู้หญิงอ่อนแออีกต่อไป เสียงเคาะประตูดังเบาๆ ประตูเปิดออกชายผู้เป็นสามีเดินเข้ามาช้าๆ เขาถือซองจดหมายสีน้ำตาลเก่าในมือ ฉันเจอสิ่งนี้ในลิ้นชักโต๊ะทำงานของพ่อ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม มีนารับซองมาช้าๆนิ้วเรียวของเธอสั่นเล็กน้อยขณะเปิดมัน ข้างในเป็นจดหมายที่เขียนด้วยลายมือคุ้นตา เป็นลายมือของพ่อสามีที่จากไปก่อนเหตุการณ์ทั้งหมดจะเริ่มต้น ถ้าลูกได้อ่านข้อความนี้แปลว่าครอบครัวของเรากำลังจะเผชิญวิกฤต จงระวังคนในเงามืดที่หวังผลประโยชน์จากการหายไปของพ่อแก มีนาเป็นคนที่พ่อไว้ใจที่สุดเธอคือหัวใจของบ้านหลังนี้ ดวงตาของมีนาเริ่มร้อนเผาอีกครั้ง เพราะนี่คือหลักฐานสุดท้ายว่าเธอไม่เคยเดินคนเดียว ฉันต้องการเปิดเผยทุกอย่างอย่างเป็นทางการเธอพูดเสียงนิ่ง รวมถึงการฟ้องร้องย้อนหลังกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด สามีพยักหน้าน้ำเสียงแน่วแน่ ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอทุกก้าว วันถัดมามีนาและสามีพร้อมทนายความเดินเข้าสู่ห้องประชุมบริษัทใหญ่ ผู้ถือหุ้นหลายคนต่างไม่รู้ว่าภรรยาคนนี้ยังมีตัวตนอยู่ พี่ชายของสามีเคยหลอกทุกคนว่ามีนาจากไปเพราะเงินก้อนใหญ่ เขาเคยบิดเบือนความจริงทุกอย่างเพื่อควบคุมมรดกและตำแหน่ง แต่วันนี้หลักฐานทั้งหมดวางเรียงอยู่บนโต๊ะ ภาพจากกล้องวงจรปิด คำให้การของเจ้าหน้าที่คลินิกในต่างประเทศ เอกสารลายเซ็นรับรองพินัยกรรม เสียงในห้องประชุมเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจ ผู้บริหารคนหนึ่งลุกขึ้นพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย ผมไม่เคยรู้เลยว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น อีกคนหนึ่งเสริมเราถูกหลอกมาตลอดเวลานี้ เมื่อการประชุมสิ้นสุด สื่อมวลชนต่างรออยู่ด้านนอก แสงแฟลชวูบวาบไปทั่ว มีนาเดินออกมาพร้อมลูกน้อยในมือ ใบหน้าของเธอสงบแต่แฝงพลังที่ไม่มีใครมองข้ามได้อีก นักข่าวกรูเข้ามาถามหลายคำถาม แต่เธอพูดเพียงแค่ประโยคเดียว ฉันไม่ได้กลับมาเพื่อแก้แค้น ฉันกลับมาเพื่อยืนในที่ที่ควรเป็นของฉันและลูกตั้งแต่แรก ในวันเดียวกันนั้นศาลมีคำสั่งให้ตรวจสอบทรัพย์สินของอดีตผู้บริหาร และสั่งระงับการใช้ชื่อบริษัทของเขาทันที ข่าวกระจายไปทั่วประเทศ ภาพของมีนากลายเป็นภาพหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ หญิงสาวผู้เคยถูกขับไล่ออกจากบ้าน กลับกลายเป็นภรรยาตัวจริงของมหาเศรษฐีพันล้าน และเป็นเจ้าของทุกอย่างที่เคยถูกพรากไป คืนนั้นในห้องนอนที่เธอเคยร้องไห้อย่างเงียบงัน เธอได้ยินเสียงหัวเราะของลูกสาวที่เล่นกับพ่อ เธอเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปยังสวนที่มีแสงไฟสว่างอบอุ่น บ้านต้นไม้หลังเล็กที่พ่อกับลูกช่วยกันสร้างเริ่มเป็นรูปร่าง สายลมพัดเบาๆกลิ่นดอกไม้โชยมา เธอปิดตาลงช้าๆสูดหายใจลึก ราวกับได้ปลดปล่อยทุกสิ่งจากหัวใจที่แบกรับมา แม้โลกจะเคยหันหลังให้เธอ แต่เธอไม่เคยหันหลังให้ตัวเอง และจากนี้ไปเธอจะใช้ชีวิตที่เหลือ เพื่อสอนลูกว่าความเข้มแข็งที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การล้มคนอื่น แต่อยู่ที่การยืนหยัดได้แม้จะถูกผลักซ้ำแล้วซ้ำอีก รุ่งเช้าของวันใหม่แสงแดดอ่อนๆสาดเข้ามาผ่านผ้าม่านบางสีครีม มีนาลืมตาตื่นพร้อมรอยยิ้มบางๆบนใบหน้า เธอหันไปมองลูกสาวที่ยังหลับสนิทอยู่ข้างกาย ริมฝีปากเล็กๆขยับยิ้มขณะฝันถึงบ้านต้นไม้ที่พ่อสัญญาจะสร้าง ข้างนอกหน้าต่างเสียงนกร้องเจ้ยแจ้ว อากาศเย็นสบายกลิ่นดอกไม้จากสวนลอยมาตามลม มีนาเดินออกไปที่ระเบียง เธอมองเห็นสามีกำลังยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่กับช่างไม้สองคน เขากำลังวาดแปลนเล็กๆลงบนกระดาษข้างกำแพงอิฐ ใบหน้าของเขาจริงจังแต่แววตาเปล่งประกายความสุข เธอยิ้มให้กับภาพตรงหน้า นี่คือครอบครัวของเธอ ที่เคยเกือบพังทลายด้วยคำโกหกและความโลภของคนใกล้ตัว แต่ตอนนี้กำลังสร้างใหม่ขึ้นจากหลักฐานแห่งความจริง หลังจากทุกอย่างเริ่มกลับเข้าสู่ที่ทาง มีนาไม่หยุดแค่การทวงคืนสมบัติหรือชื่อเสียง เธอเริ่มเปิดมูลนิธิช่วยเหลือแม่เลี้ยงเดี่ยว ชื่อมูลนิธิดินแดนของแม่ เป็นที่พักพิงของผู้หญิงที่ถูกทอดทิ้งเหมือนที่เธอเคยเป็น เธอให้การสนับสนุนเรื่องกฎหมาย จัดหาทุนการศึกษาและสอนงานฝีมือเพื่อให้พวกเธอได้มีชีวิตใหม่ ข่าวของเธอกระจายไปทั่วสื่ออีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความลับหรือความตกใจ แต่เพราะความงดงามของการยืนหยัดและแบ่งปัน ครั้งหนึ่งเธอเคยถูกเรียกว่าผู้หญิงไร้ค่า เคยถูกผลักไสออกจากบ้านอย่างไร้ศักดิ์ศรี แต่วันนี้ชื่อของมีนากลายเป็นแรงบันดาลใจของผู้หญิงมากมาย ในค่ำคืนหนึ่งขณะที่เธอกำลังจัดของในมูลนิธิ มีเด็กหญิงวัยสิบสองปีคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมแม่ที่ดูอ่อนแรง แม่ของเด็กกำลังตั้งครรภ์และไม่มีที่ไป มีนาเดินเข้าไปกอดพวกเขาทั้งคู่ไว้แน่น ไม่ต้องกลัวนะที่นี่คือบ้านของหนูแล้ว น้ำตาเริ่มไหลจากดวงตาของแม่เด็ก ขอบคุณค่ะหนูไม่รู้จะหันหน้าไปหาใครแล้วจริงๆมีนาเพียงแค่ยิ้มและบอกว่า ฉันก็เคยรู้สึกแบบนั้นแต่เชื่อฉันนะความเจ็บปวดของวันนี้จะกลายเป็นพลังของพรุ่งนี้ ขณะที่เธอกลับมาบ้านในคืนนั้น บ้านคฤหาสน์ที่เคยเย็นชากลายเป็นที่พักใจที่แท้จริง ลูกสาววิ่งมาอดแน่นตรงหน้าประตู สามียืนรอพร้อมแก้วโกโก้อุ่นๆสองใบ เหนื่อยไหมวันนี้เขาถาม มีนาพยักหน้ายิ้มอ่อนๆเหนื่อยแต่คุ้มค่า เธอมองหน้าสามีสัมผัสถึงความอบอุ่นที่เคยคิดว่าจะไม่มีวันได้สัมผัสอีก เขาจับมือเธอไว้แน่น ฉันเคยสูญเสียความจำแต่วันนี้ฉันจำได้แม่นยำว่าเธอคือทุกอย่างของฉัน ทั้งคู่ยืนเงียบมองดูดาวเต็มท้องฟ้า ลูกสาวเล่นอยู่บนพรมด้วยตุ๊กตาที่พ่อซื้อให้ บ้านหลังนี้เคยเต็มไปด้วยความลวง แต่ตอนนี้ทุกมุมบ้านสะท้อนแสงของความรักและการให้อภัย แม้จะผ่านพายุ แม้จะถูกผลักออกจากบ้านทั้งน้ำตา แต่มีนาไม่เคยยอมแพ้ และเพราะเธอยืนหยัดได้ในวันที่มืดมนที่สุด เธอจึงสามารถเปลี่ยนบ้านที่เคยเป็นแค่สิ่งปลูกสร้าง ให้กลายเป็นบ้านที่แท้จริงของชีวิตเธอและครอบครัวได้อีกครั้ง วันต่อมามีนาได้รับจดหมายหนึ่งฉบับจากทนายความ ซองจดหมายสีขาวประทับตราสีทองจากสำนักงานกฎหมายที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศ เธอเปิดมันด้วยมือที่มั่นคง ภายในคือเอกสารที่ระบุว่ามูลนิธิของเธอได้รับการสนับสนุนจากนักธุรกิจรายใหญ่ พร้อมข้อเสนอที่จะขยายกิจกรรมไปยังต่างจังหวัด เธอยิ้มเบาๆเพราะรู้ว่าความตั้งใจเล็กๆของเธอเริ่มเติบโตจนกลายเป็นแรงผลักดันให้กับอีกหลายชีวิต สามีของเธอเดินเข้ามาพร้อมข่าวสำคัญอีกอย่างหนึ่ง บริษัทของเรากลับมาอยู่ภายใต้การควบคุมของเราเต็มรูปแบบแล้ว มีนาเงยหน้าขึ้นสีหน้าเต็มไปด้วยความประหลาดใจ เขายื่นเอกสารแสดงผลการประชุมผู้ถือหุ้นฉบับใหม่ ชื่อของเธอถูกรับรองอย่างเป็นทางการให้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริหาร เธอกระพริบตาทีๆหญิงที่เคยถูกกล่าวหาว่าเป็นเพียงแม่บ้านไร้ค่า วันนี้กลายเป็นผู้นำหญิงที่ผู้ถือหุ้นต่างให้ความเคารพ เธอคิดถึงวันแรกที่เดินออกจากบ้านด้วยความอับอาย คิดถึงร่มเก่าคันหนึ่งที่เธอใช้กันฝนขณะอุ้มลูกในอ้อมแขน วันนั้นไม่มีใครยื่นมือให้ ไม่มีคำปลอบใจใดๆนอกจากเสียงร้องไห้ของลูกที่ทำให้เธอยังต้องก้าวต่อ แต่วันนี้ เธอคือคนที่ยื่นมือให้ผู้อื่น เธอคือแสงสว่างในวันที่มืดที่สุดสำหรับผู้หญิงอีกหลายคน หลายวันต่อมามีการจัดงานเลี้ยงที่คฤหาสน์เพื่อเฉลิมฉลองการกลับมาของครอบครัว สวนหน้าบ้านถูกประดับด้วยไฟระยิบระยับ เด็กๆวิ่งเล่นในชุดสูทตัวเล็กและเดรสลูกไม้สีขาว มีนาเดินลงมาจากบันไดใหญ่ในชุดราตรีสีครีมอ่อน ทุกคนในงานต่างหันมามองเธอด้วยสายตาชื่นชม แม้แต่ญาติฝั่งสามีที่เคยดูแคลน วันนี้กลับเดินเข้ามากล่าวขอโทษด้วยน้ำเสียงอ่อนน้อม มีนาเพียงพยักหน้าให้อย่างสุภาพ เพราะในใจของเธอไม่มีพื้นที่สำหรับความเกลียดชังอีกแล้ว เธอเรียนรู้ว่าความอ่อนโยนของผู้หญิงไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่คือพลังเงียบที่แข็งแกร่งที่สุด และเมื่อพิธีเริ่มขึ้น สามีของเธอกล่าวคำขอบคุณบนเวที มีนาไม่ใช่แค่ภรรยาของผม เธอคือผู้นำของบ้านนี้ คือผู้สร้างหลักฐานใหม่ให้กับครอบครัวของเรา เสียงปรบมือดังก้องทั่วคฤหาสน์ ลูกสาวตัวน้อยของพวกเขาวิ่งขึ้นไปกอดแม่ แม่คือฮีโร่ของหนู น้ำตาของมีนาไหลออกมาอย่างช้าๆ ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะเธอไม่เคยคิดว่าการถูกไล่ออกจากบ้านวันนั้น จะพาเธอกลับมาด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เธอก้มลงมากอดลูกแน่น แล้วหันไปสบตาสามี ในแววตาของเขาเธอเห็นคำสัญญาใหม่ สัญญาที่ไม่มีใครต้องล้มเพื่อให้ใครคนใดคนหนึ่งยืนได้ แต่เป็นคำสัญญาที่จะยืนไปด้วยกัน ในบ้านหลังเดิม ที่ตอนนี้ได้กลายเป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความรักอย่างแท้จริง คืนนั้นหลังจากแขกทุกคนกลับไปแล้ว บ้านทั้งหลังเงียบสงบมีเพียงเสียงลมหายใจของลูกที่หลับสนิทอยู่บนเตียง มีนานั่งอยู่ตรงระเบียงชั้นสองสวมเสื้อคลุมบางๆสายลมยามดึกพัดเอากลิ่นดอกมะลิจากสวนเข้ามาในอากาศ เธอหลับตาสูดหายใจลึกราวกับเก็บทุกวินาทีของความสงบไว้ในหัวใจ สามีของเธอเดินเข้ามาเงียบๆพร้อมผ้าห่มในมือ เขาคลุมมันลงบนไหล่เธออย่างเบามือ แล้วนั่งลงข้างๆโดยไม่พูดอะไร ทั้งคู่ไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดมากมายอีกแล้ว เพราะทุกความรู้สึกมันชัดเจนพอในดวงตา เขาหยิบกล่องไม้เล็กๆออกมาจากกระเป๋าเสื้อ เปิดมันออกช้าๆ ภายในคือสร้อยคอเส้นหนึ่งห้อยจี้รูปหัวใจ เธอมองมันก่อนยิ้มเบาๆ ฉันคิดว่ามันหายไปแล้ว เขาพยักหน้า ผมก็คิดแบบนั้น แต่ระหว่างที่ผมพักฟื้นในคลินิกผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำความสะอาดห้องเจอมันในกล่องยาของผม เธอเก็บไว้ให้และบอกว่าบางทีมันอาจจะพาผมกลับมาหาคนที่รัก เขาค่อยๆสวมสร้อยนั้นให้มีนา โลหะเย็นเฉียบแนบกับผิวแต่หัวใจของเธอกลับอุ่นขึ้นจนแทบร้องไห้ เธอหันไปมองเขาน้ำตาเอ่อในดวงตา เรากลับมาจากที่ที่ไม่คิดว่าจะได้กลับมาอีกแล้วใช่ไหม เขาหัวเราะเบาๆพร้อมพยักหน้า กลับมาและจะไม่มีวันจากไปอีก ข้างล่างในสวนเสียงไม้ถูกตอกเบาๆดังขึ้น เป็นช่างที่ยังคงทำงานต่อเนื่อง บ้านต้นไม้ของลูกสาวกำลังเป็นรูปเป็นร่างขึ้นทีละนิด เหมือนกับชีวิตของมีนา ที่เคยพังลงจนแทบไม่มีชิ้นดี แต่กลับถูกสร้างขึ้นใหม่ด้วยความรักความหวังและความเข้มแข็ง รุ่งเช้าวันใหม่แสงแดดสาดเข้ามาในห้องเด็ก ลูกสาวของเธอลืมตาตื่นยิ้มกว้างเมื่อเห็นบ้านต้นไม้ผ่านหน้าต่าง เธอกระโดดขึ้นเตียงแม่กอดคมีนาแน่น แม่ บ้านต้นไม้ใกล้เสร็จแล้ว มีนาหัวเราะเบาๆขยี้หัวลูกอย่างอ่อนโยน เธอลุกขึ้นลากผ้าม่านเปิดออก แสงเช้าสาดเข้ามาเต็มห้อง เธอยืนมองภาพเบื้องหน้าอย่างเงียบงัน คฤหาสน์หลังเดิมต้นไม้ต้นเดิม แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไป ความเย็นชาในอดีตถูกแทนที่ด้วยเสียงหัวเราะของครอบครัว ความว่างเปล่าในใจถูกเติมเต็มด้วยคำว่า เรา เธอยื่นมือออกไปให้ลูกจับแล้วเดินลงไปพร้อมกัน เพื่อลงมือทาสีบ้านต้นไม้หลังแรกของลูก เพื่อลงมือสร้างอนาคตในโลกที่เธอเคยคิดว่าพังไปแล้ว เพราะในที่สุด ชีวิตของเธอไม่ได้จบลงตรงวันที่ถูกไล่ออกจากบ้าน แต่มันเพิ่งเริ่มต้นจริงๆจากวันที่เธอกลับเข้ามา ในฐานะภรรยา ในฐานะแม่ และในฐานะหญิงแกร่งผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาอีกต่อไป เย็นวันนั้นท้องฟ้าย้อมด้วยแสงอาทิตย์สีส้มทอง ลูกสาวของมีนาหัวเราะร่าเริงขณะปีนขึ้นบ้านต้นไม้หลังเล็กที่สร้างเสร็จสมบูรณ์ เธอหันมามองพ่อแม่ที่ยืนจับมือกันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แม่ พ่อ หนูอยากให้เรานอนที่นี่คืนนี้ได้ไหม มีนาหัวเราะเบาๆก่อนพยักหน้า ได้สิลูก บ้านนี้เป็นของเราแล้วจริงๆ แสงแดดสุดท้ายของวันค่อยๆลับขอบฟ้า ลมพัดเบาๆนำกลิ่นดอกไม้จากสวนลอยมาตามอากาศ สามีของเธอหันมามองหน้าเธอด้วยสายตาอ่อนโยน มีนาขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้ เธอพยักหน้าเบาๆพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสงบ ถ้าไม่มีลูกไม่มีความรักของคุณฉันก็คงไม่มีวันนี้ ทั้งสองคนยืนอยู่ท่ามกลางแสงสุดท้ายของวัน หัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความทรงจำและอนาคตที่กำลังเริ่มต้นใหม่ เสียงหัวเราะของลูกดังขึ้นเหนือหัว ดวงดาวเริ่มทอแสงทีละดวง ในคืนนั้นบนบ้านต้นไม้เล็กๆกลางสวน ครอบครัวเล็กๆของมีนานั่งกอดกันเงียบๆใต้แสงดาว ไม่มีเสียงตำหนิไม่มีความกลัวไม่มีอดีต มีเพียงรักแท้ความอบอุ่นและคำสัญญาว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้เราจะผ่านมันไปด้วยกันในฐานะครอบครัว และนั่นคือจุดจบของบทหนึ่งในชีวิตของมีนา หญิงสาวที่เคยถูกผลักไสถูกดูแคลน แต่ไม่เคยปล่อยให้โชคชะตาเป็นผู้กำหนดปลายทาง เธอเลือกจะลุกขึ้นและเขียนเรื่องราวของเธอเองใหม่ ด้วยมือของเธอเอง ในบ้านหลังเดิม ที่วันนี้กลายเป็นบ้านที่มีชีวิตอีกครั้ง